สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ หลังจากที่ยาย ขุด ว่านหอมแดงนะคะ ซึ่งมีคุณประโยชน์มากมาย โดยเฉพาะแก้หวัดไล่ลมได้ดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ยายปลูกไว้ ข้ามปีเลย วันนี้มันมีหัวให้เราก็ขุด ออกมาทำประกอบอาหารนะคะ ทีนี้ ยายก็จะเอา ที่เป็น หัวเล็กๆเนี่ยค่ะ มาปลูกขยายต่อ นะ ขยายพันธุ์ต่อ ยายก็ปรุงปรุงดิน นะ เอาดินเดิมปนไปด้วย แล้วก็เอาดินที่ ยายหมักไว้ ซึ่งเป็นขี้วัว แกลบดำ ใบก้ามปู แล้วพวกดินที่เราซื้อมา แล้วก็มีราดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราก็หมักค้างไว้นะคะ เราหมักทิ้งไว้ก็ประมาณร่วมสามเดือนละ เราก็มาใส่ ในภาชนะอันเก่าที่เราปลูก ว่านหอมแดงอันนี้แหละค่ะ ทีนี้ยายก็จะปนแกลบลงไปด้วยหน่อยหนึ่ง แกลบดำ นะ เพราะว่าดินมันน้อยไปก็ยายก็ปน จริงๆแล้วมีเยอะแต่เอาแค่นี้พอ เราก็จะใช้หัว ใช้หัวที่ ไม่ใหญ่มากค่ะ ขยายพันธุ์ต่อและที่มีรากแน่นที่มีรากพอที่จะเอ่อมันจะแตกได้ใหม่ เราก็ฝังลงไป นะคะ ฝังลงไป เนี่ย เดี๋ยวให้มันโผล่นิดๆค่ะ หรืออาจจะกลบด้วยแกลบดำอีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ เราก็ปลูกขยายพันธุ์ต่อ นะ ก่อนหน้านี้กระบะอันเนี้ย มีดินแค่ครึ่งเดียวเองมันยังอยู่ได้เลย แล้วยังเก็บได้อีกตั้งเยอะนะเห็นไหมคะ เก็บได้เยอะเลย เนี่ยเรามาปลูกกันต่อ ดีค่ะ นะ เป็นสมุนไพรดีทานง่าย นะ ปลูกไว้ใกล้ๆแหล่งน้ำอันนี้ที่ใส่น้ำของยาย ยายก็จะมาลด แต่ไม่ต้องลดให้มันฉ่ำมากนะ ฉ่ำมากเดี๋ยวหัวมันเน่า เอาแค่ที่จะชื้นๆก็พอ นะ อาจจะวันเว้นวัน ถ้าราดมากๆนี่มันจะเน่าค่ะ ปลูกง่ายกว่าหอมแดงธรรมดาอีกนะคะเนี่ย ขึ้นง่ายดูแลง่าย เนี่ยเราก็ปลูกไป ปลูกไป เนี่ยวางไว้ เนี่ย อันนี้มีใบเราก็เด็ดใบทิ้ง เด็ดใบทิ้งไปค่ะ เนี่ยฝังลงไป ให้มันโผล่นิดๆมันจะได้มียอดออกมา ให้เรา ก็เอากระบะเดียวนี่แหละค่ะ นะห่างพอประมาณ ห่างพอประมาณ ปลูกไปเลย เราค่อยมาติดตามกันว่า มันจะแตกยอดให้เราเมื่อไหร่ แต่ยายว่าไม่นานหรอกค่ะ นะเพราะว่ารากมันโอเคเลยเห็นไหมคะ เนี่ยทำไป เพื่อสุขภาพที่ดีของเราด้วย นะ เราก็ได้ไม่เบื่อ ชีวิตเราไม่เบื่อ ช่วงไหนว่างเราจะไปเที่ยวเราก็ไป ช่วงไหนอยู่บ้านเราก็ทำไปค่ะ นะทำไป ว่างแล้วมันก็ไร้ประโยชน์นะ ยิ่งวัยเกษียณอย่างเราเคยทำงานมาตลอดชีวิตนะ เราก็ไม่ได้ทำงานแล้วเราไม่ได้เป็นครูแล้ว เราก็ทำงานบ้านไป นะเพื่อให้มันมีอะไรที่งอกเงยมานะผลหมากรากไม้เราก็พอมีที่ ที่จะปลูก ใครไม่มีที่ก็เราปลูกลงกระถางอะไรได้เหมือนกันนะความสุขเราหาได้ตลอดอ่ะมันอยู่รอบตัวเรา นะมันอยู่รอบตัวเราความสุขเนี่ย เราไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกค่ะ นะไม่ต้องโหยหาว่าใครจะมาหยิบยื่นให้เราเราหาของเราเอง นะ เราหาของเราเองก็เป็นอันว่าปลูกเนี่ยมองอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวเราใช้เอาน้ำรด ก็ได้ขยายพันธุ์ว่านหอมแดงอีกหนึ่งกระบะ ความสุขทางใจจริงๆรอผลผลิตนะคะอันเนี้ยเดี๋ยวเราไปทำอาหาร จะไปต้มหมู เรามาดูหน้าตากันว่าเวลาต้มแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะ โอเค พามาปลูกว่านหอมแดงกันค่ะ นี่ค่ะเราค่อยมาดูผลผลิตนะคะ ใส่กระบะแค่นี้เอง อยู่ใกล้แหล่งน้ำ แล้วเดี๋ยวยายก็จะรดน้ำค่ะ ยายก็จะรดน้ำ เนี่ย วักรดน้ำเบาๆไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าดินมันชื้นอยู่แล้วค่ะ ดีมากเลยใกล้แหล่งน้ำโอเค มาปลูกกันนะคะว่านหอมแดงค่ะขอให้ทุกคนโชคดีในทุกทุกเรื่องสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ